ไปที่การเตรียมความพร้อมก่อนจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะยังคงนำเสนอเรื่องราวของประเทศเวียดนามค่ะวันนี้ไปดูการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของเศรษฐกิจเวียดนามนะคะจนทำให้เกิดปัญหาตามมาหลายด้านค่ะทั้งเรื่องของการขาดดุลและภาวะเงินเฟ้อด้วยนะคะรวมถึงภาวะฟองสบู่ที่เกิดขึ้นตามมาด้วยค่ะซึ่งการบริหารจัดการเศรษฐกิจที่ผิดพลาดนะคะก็ทำให้เวียดนามนั้นต้องมีการปรับยุทธศาสตร์ของการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่จนได้รับความสนใจจากต่างชาติค่ะติดตามได้ใน AEC กับเกษมสันต์กันค่ะ
สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ครับ ตอนที่แล้วผมได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าเศรษฐกิจเวียดนามนั้นเติบโตอย่างก้าวกระโดดในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมา ตอนนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าในการเติบโตแบบก้าวกระโดดของเศรษฐกิจเวียดนามนั้น มีปัญหาอะไรซ่อนอยู่บ้าง การเติบโตอย่างก้าวกระโดดของเวียดนามทำให้เวียดนามเกิดปัญหาหลายเรื่องด้วยกันครับ เรื่องแรกก็คือการขาดดุลการค้าต่อเนื่องมากว่า 20 ปี ตั้งแต่ปี 2536 ถึงปี 2555 เพราะเวียดนามต้องเร่งนำเข้าสินค้าทุนและวัตถุดิบการผลิตเข้ามาใช้เป็นจำนวนมาก ในขณะเดียวกัน รัฐบาลเวียดนามก็ใช้เงินมากกว่าภาษีที่เก็บได้เลยทำให้เกิดการขาดดุลการคลังควบคู่กันไปอีก เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องเงินเฟ้อครับ หลายปีที่ผ่านมาเงินเฟ้อเวียดนามเคยสูงถึง 18% เลยนะครับ เมืองไทยเราปีไหนที่ข้าวของแพงๆ คนบ่นกันเยอะๆ เงินเฟ้อก็แค่ 3% เศษๆเท่านั้น นี่ 18% เลยนะครับ เงินเฟ้อสูง นอกจากจะทำให้ดอกเบี้ยเงินกู้สูงตามไปด้วยถึง 22% แล้ว เงินเฟ้อที่สูงมาก ยังทำให้ราคาสินค้าเวียดนามพลอยแพงไปด้วย สินค้าแพงส่งออกไม่ได้ เวียดนามก็เลยจำเป็นต้องลดค่าเงินดองหลายครั้ง เพื่อทำให้สินค้าเวียดนามยังสามารถที่จะส่งออกได้ ปัญหาเรื่องที่ 3 ก็คือเงินทุนที่ไหลเข้าเวียดนามอย่างรวดเร็ว จนทำให้เกิดการเอาเงินทุนเหล่านั้น ไปเก็งกำไรในตลาดหลักทรัพย์ และเก็งกำไรในภาคต่างๆ จนเกิดเป็นภาวะฟองสบู่และวิกฤตการเงินในที่สุด สุดท้าย เวียดนามเองก็ยอมรับว่าการเติบโตอย่างรวดเร็วเกินไปนั้น เป็นการเติบโตแบบไม่มีคุณภาพและไม่ยั่งยืน ใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง ซ้ำยังก่อให้เกิดมลภาวะจากภาคอุตสาหกรรม ประสิทธิภาพประสิทธิผลการผลิตก็ยังค่อนข้างต่ำ เวียดนามจึงได้ปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ โดยเน้นการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจ ควบคุมอัตราเงินเฟ้อ ให้ความสำคัญกับทรัพยากรมนุษย์ การพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเน้นการจัดการที่ทันสมัย ผลที่เกิดขึ้นก็คือ ปีที่แล้วเศรษฐกิจเวียดนามเติบโต 5% เงินเฟ้อที่เคยสูงถึง 18% ลดเหลือ 6.8% การค้าที่เคยขาดดุลก็เริ่มจะได้ดุลการค้าในรอบ 20 ปี เมื่อเวียดนามบริหารเศรษฐกิจผิดพลาดเขายอมรับและแก้ไข วันนี้เวียดนามเดินมาถูกทาง และได้รับความสนใจจากบริษัทต่างชาติมากยิ่งขึ้น ในตอนต่อไปผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ถึงการลงทุนในเวียดนามของบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่ชื่อซัมซุง สวัสดีครับ
อีตัน Drive to Excellence.